ศัตรูที่ฝีมือทัดเทียมที่สุดกับมนุษยชาติ ศัตรูตัวนี้มันทำลายหนุ่มสาวอนาคตไกล ศัตรูตัวนี้สามารถทำลายความสำเร็จลงได้ภายในชั่วพริบตา ศัตรูตัวนี้สามารถทำลายความสัมพันธ์ที่ผู้คนสั่งสมมานานนับทศวรรษ เจ้าสิ่งนี้คือศัตรูของมนุษยชาติ และไม่มีวี่แววว่าเราจะเป็นฝ่ายชนะ หลายครั้งครับที่เราได้เรียนรู้เรื่องของการรับมือกับความล้มเหลวและวิกฤตในชีวิต แต่จะมีน้อยครั้งมากที่เราจะได้เรียนรู้รับมือกับความสำเร็จ สิ่งนี้สำคัญไม่แพ้กันครับ วันหนึ่งท่านจะประสบความสำเร็จ วันหนึ่งท่านอาจจะมีชื่อเสียง มีฐานะ มีอำนาจ มีบารมี แต่สิ่งที่มันจะตามมาด้วย น่ากลัวครับ ถ้าเราไม่เท่าทันมัน ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ถึงศัตรูที่คู่ควรกับมนุษยชาติที่สุดผ่านหนังสือ Ego is the Enemy ครับ
You are listening to The Library Podcast.
ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง 2 ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ ใน episode นี้ครับเราจะมาเรียนรู้กับหนังสือ Ego is the Enemy กัน ตัวคนคือศัตรู ผมได้เกริ่นไปก่อนแล้วว่าแท้จริงแล้วเจ้าสิ่งนี้มันมักจะมากับความสำเร็จ หลายครั้งเวลาเราเจอความล้มเหลวครับ เราจะได้เรียนรู้ เราเหมือนจะได้เจออาจารย์ที่คอยมาสั่งสอนศิษย์แต่พอเป็นความสำเร็จเท่านั้นแหละ เราแทบจะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกคนที่ฟังผมอยู่รวมถึงตัวผมเองด้วย จะต้องเคยเจอสถานการณ์ที่ ครั้งหนึ่งมีคนบางคนเป็นคนธรรมดา แต่เมื่อเขาประสบความสำเร็จ เขากลับเปลี่ยนไป เขาเริ่มไม่ฟังใคร เขาเริ่มเป็นคนหยิ่งทะนง หรือบางครั้งเราก็เป็นคนนั้นเสียเองคำถามก็คือทำไมธรรมชาติของมนุษย์ถึงเป็นแบบนี้ เราจะเรียกสิ่งนั้นว่าอัตตาการยึดมั่นในตัวตนการทะนงตนหรืออีโก้ครับ ผมจะแทนคำนี้เป็นภาษาสากลด้วยคำว่าอีโก้นะครับ ถ้าเราไม่เท่าทันสิ่งนี้ วันหนึ่งความสำเร็จที่ท่านได้รับจะกลายเป็นหอกกลับมาทิ่มแทงท่านเอง ผมจะพูดแบบนี้ยังได้เลย ฉะนั้นมันจะเป็นการดีถ้าใน episode นี้เราจะมาเรียนรู้วิธีรับมือกับความสำเร็จครับ ผมได้ถอดบทเรียนจากหนังสือ Ego is the Enemy มา ผมจะแบ่งออกเป็น 2 part นะครับ part แรกผมจะพาให้คุณผู้ฟังทำความเข้าใจเจ้าสิ่งนี้ และถ้าหากเจ้าสิ่งนี้เป็นศัตรูที่ทัดเทียมกับมนุษยชาติ เรากำลังจะไปทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ 2 อย่างที่เราต้องรู้ก็คือ รู้เรา และก็รู้ศัตรูครับ รู้เขารู้เรานั่นเอง เราจะเรียนรู้เจ้าอีโก้ได้อย่างไร ก่อนอื่นผมจะถามคุณผู้ฟังก่อนคำว่าอีโก้ในความคิดเห็นหรือในมุมมองของท่านเป็นแบบไหน คนที่มีอีโก้สูงเขาจะเป็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ แต่อีกคำถามหนึ่งที่มันน่าสนใจ แล้วเจ้าอีโก้กับความมั่นใจต่างกันยังไง อันนี้เริ่มมีความยากครับ ผมเองก็พยายามถามคำถามอยู่ หากเราไม่มีอีโก้เลย มันจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่เราจะไม่มีความมั่นใจตามไปด้วย เพราะสิ่งนี้หากเป็นคนครับ เขาอาจจะเป็นคนที่หน้าตาเหมือนกันมากเลย ถึงจะมีความแตกต่างเล็กๆ น้อยๆอยู่ก็ตาม เราจะต้องมาทำความเข้าใจตรงนี้กันก่อน ผมจะเริ่มมาที่เฟสที่1นะครับ เรื่องของปณิธาน aspire หากเราจะเรียนรู้เรื่องของอีโก้หรือการยึดมั่นในตัวตน เราจะต้องเรียนรู้มาตั้งแก่นแท้ของมันเลย บรรพบุรุษของเราครับ ตั้งแต่ยุคทุ่งหญ้าสวรรณามนุษย์ก็เจอสิ่งนี้มานานแล้วครับ เราเป็นสัตว์สังคม สัตว์สังคมเมื่ออยู่รวมกันก็จะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งหรือกลุ่มคนเล็กๆ ครองอำนาจไว้เพื่อที่จะปกครองซึ่งกันและกัน ซึ่งนั่นหมายความว่าคนที่มีอำนาจก็จำเป็นที่จะต้องวางตัวให้มีความยิ่งใหญ่ ให้ผู้อื่นเกรงขาม ใครที่มีร่างกายแข็งแรงกำยำมีพละกำลังสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ เขาก็จะมีบุคลิกของคนที่เป็นผู้ชนะ นี่แหละครับอีโก้จะเริ่มถูกสร้างมาจากตรงนั้นแล้ว ทีนี้พอเขาเริ่มมีอีโก้หรือความมั่นใจผสมกันอยู่ แน่นอนผู้ที่มีอำนาจหรือคนที่สามารถเอาชนะอีกเผ่าหนึ่งได้ก็จะเริ่มมีอีโก้เขาก็จะเริ่มไปต่อสู้กับเผ่าอื่น พอได้รับชัยชนะมา แต่พอถึงจุดหนึ่งหัวหน้าเผ่าจะเริ่มไปท้าคู่ต่อสู้ที่เก่งกว่าตัวเองมากจนเกินไป แล้วก็จะพ่ายแพ้ นี่แหละครับคือปัญหาของอีโก้ในช่วงแรกหัวหน้าเผ่าที่สามารถนำเผ่าของตัวเองไปชนะเผ่าอื่น จะรู้สึกว่าเอ้ยเราเก่ง เรามีอำนาจเราสามารถเอาชนะได้ป่ะสู้กันต่อ แต่พอถึงจุดหนึ่งมั่นใจในตัวเองมากเกินไปครับ ก็เลยพ่ายแพ้อย่างราบคาบ หากทุกท่านมีโอกาสได้อ่านตำราเกี่ยวกับเรื่องของสามก๊กหรือจักรพรรดิท่านอื่นๆ เขาจะถูกอีโก้ของตัวเองเล่นงานกันบ่อยมาก จะมีผู้นำเพียงน้อยคนเท่านั้นที่จะถ่วงดุลอีโก้กับความมั่นใจของตัวเองได้อย่างสมดุล อย่างในตำราสามก๊กเองครับ ก็จะมีผู้นำหรืออุปราชหลายคนมากที่สามารถตั้งตนเป็นใหญ่ได้ แต่พอถึงจุดหนึ่งไม่ฟังใคร ฟังแต่คนสนิทของตัวเอง มันก็เป็นอีโก้ส่วนหนึ่ง มหาอุปราชก็จะถูกสังหารอย่างง่ายดาย เพราะไม่เท่าทันอีโก้ของตัวเองครับ ฉะนั้นเราจะมาดูกันว่าในหนังสือ Ego is the Enemy จะให้เราทำความเข้าใจกับเจ้าสิ่งนี้อย่างไรบ้าง เรามาเริ่มกันที่กฎข้อที่ 1 The wise ผู้มีสติปัญญา The wise don't speak who speak isn't wise ผู้รู้มิพูด ผู้พูดมิรู้ เมื่อไรก็ตามที่ใครคนใดคนหนึ่งพูดมากเกินไป มันจะมีความเป็นไปได้สูงว่าคนคนนั้นอาจกำลังถูกอีโก้เข้าครอบงำ การพูดในที่นี้คือการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น ในช่วงเวลาใดก็ตามที่ใครคนนั้นไม่สามารถควบคุมปากและลิ้นของตัวเองได้ นั่นหมายความว่าคนคนนั้นกำลังตกเป็นทาสของอีโก้ครับ ข้อนี้จะมีความคลุมเครือแต่ถ้าเราลองวิเคราะห์กันให้ดีๆ มันมีความจริงและความลึกซึ้งอยู่ในตัว คุณผู้ฟังน่าจะเคยเจอใครก็ได้ในชีวิต ที่เขาพูดไม่เคยฟังคนอื่น พูดไม่หยุด พูดเยอะ พูดแต่น้ำไม่มีเนื้อ และพอเขาพูดมากเกินไป จากที่เขาคิดว่าเขาจะสามารถทำให้คนอื่นประทับใจ แต่เขาไม่ได้ทำให้คนอื่นประทับใจเลยครับ นอกจากตัวเขาเอง นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมผู้ที่มีอีโก้จะพูดเยอะและไม่ค่อยฟังใคร ข้อนี้อันตรายมาก ผมจะให้คุณผู้ฟังลองกลับมาทบทวนเป็น checklist ข้อแรกของตัวเองเลย เวลาเรามีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น เราอยากให้คนยอมรับเรามากเกินไปหรือไม่ จนเราอยากที่จะ พูดให้ผู้อื่นประทับใจ แต่มันไม่ใช่เรื่องเกินจริงครับ ยิ่งเราพยายามฉายแสงของตัวเองออกมามากเท่าไหร่ แสงจริง ๆ ของเราจะยิ่งริบหรี่ลง ฉะนั้นผู้มีสติปัญญาจะไม่พูด แต่ผู้ถูกปกครองด้วยอีโก้จะพูดไม่หยุด และผู้ที่พูดเยอะคือผู้ที่ไม่รู้อะไรเลย นี่คือกฎข้อที่1ครับสำหรับบทบัญญัติของ Ego is the enemy ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันต่อครับ ผมมีเรื่องราวอยากจะเล่าให้ทุกท่านฟัง ก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้พบกับแบรนด์ Klarity ครับ ต้องบอกก่อนว่าวิถีชีวิตของผมเป็นคนที่ใช้ร่างกายหนักมาก แล้วงานที่ผมทำก็ต้องใช้พลังงานสมองหนักพอสมควร การทำพอดแคสต์จับใจความเอาบทเรียนสำคัญมาให้กับคุณผู้ฟังทุกท่าน เป็นการใช้พลังงานสมองที่หนักมากครับ และประจวบเหมาะครับที่ก่อนหน้านี้แบรนด์ Klarity ติดต่อเข้ามา ซึ่งเป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมวัตถุดิบเกรดพรีเมียม เพื่อคนไทยโดยเฉพาะ ความน่าสนใจอยู่ตรงนี้ครับ ก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับ CEO Founder ของเขาครับ ผมอาจจะบอกได้เลยว่าแบรนด์ผลิตภัณฑ์นี้ควรค่าแก่การเอามาแนะนำให้กับคุณผู้ฟังทุกท่าน และการที่เราจะรับสปอนเซอร์เข้ามา เราจะต้องรู้ปณิธานของเขา เราจะต้องรู้คุณค่าที่แท้จริงของเขา Why หรือปณิธานของ Klarity ครับ เขาจะต้องการส่งเสริมพัฒนาการให้คนไทย เขาต้องการดูแลสมองให้กับคนไทย และเมื่อผมได้ไปศึกษากระบวนการผลิตของเขา การผลิตของเขาใส่ใจทุกขั้นตอน วัตถุดิบทั้งหมดจะต้องเป็นวัตถุดิบที่พรีเมียมที่สุด ฉะนั้นนี่จึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่ควรค่าเอามาแนะนำให้คุณผู้ฟังครับ และหากคุณผู้ฟังท่านไหนสนใจสามารถเข้าไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หน้าเว็บ clarity.asia/thelibrary กฎข้อที่ 2 big person or big action หากให้ผมเลือกข้อที่สำคัญที่สุด ผมจะเลือกข้อนี้ ผมอยากให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองคิดตาม big person or big action การเป็นคนสำคัญกับการทำในสิ่งที่สำคัญ ก่อนอื่นครับ อีโก้กับความมั่นใจมีความแตกต่างกันอยู่ อีโก้คือการปรารถนาที่จะเป็นคนสำคัญได้รับการยอมรับมีอำนาจมีบารมีเหนือผู้อื่น นี่คือเจ้าอีโก้ ความมั่นใจเกิดจากการปรารถนาที่จะทำในสิ่งที่สำคัญ โดยไม่สนว่าผลตอบแทนนั้นจะสมเหตุสมผลหรือไม่ แต่หากการกระทำนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องมีคุณธรรมและเป็นสิ่งที่สำคัญ ความมั่นใจจะผุดขึ้นมา นี่คือความแตกต่างระหว่างอีโก้กับความมั่นใจครับ ทีนี้ครับ ความปรารถนาที่เรามีอยู่ในตอนนี้ เราอยากเป็นคนสำคัญ หรือเราอยากทำสิ่งสำคัญ ข้อนี้ลึกซึ้งมาก ผมจะมีเรื่องราวหนึ่งในประวัติศาสตร์นะครับ มาเล่าให้คุณผู้ฟัง ครั้งหนึ่ง จอห์นบอยครับ นักบินผู้สามารถพิชิตศัตรูได้ภายใน 40 วินาที ไม่ว่าจอห์นบอยจะไปบินพิชิตข้าศึกอย่างไรก็ตาม เขาสามารถเอาชนะทุกคนได้เลยภายในระยะเวลา 40 วินาทีครับ นี่คือความสามารถของจอห์นบอยท่านนี้ แต่จุดเด่นที่ยิ่งใหญ่กว่าของอดีตนักบินท่านนี้ก็คือ เขาไม่เคยป่าวประกาศเลยว่าตัวเองประสบความสำเร็จและเป็นนักรบที่แข็งแกร่งขนาดไหน เขาไม่เคยป่าวประกาศ แต่ด้วยความที่เขาไม่เคยป่าวประกาศเนี่ยแหละครับทำให้เขาไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่โดดเด่นเท่ากับคนอื่นๆ ถึงแม้คนอื่นๆจะไม่ได้เก่งเท่าเขาก็ตาม ทุกท่านน่าจะเริ่มเห็นเค้าลางบางอย่างกับเรื่องนี้แล้ว แล้วเมื่อถึงวันหนึ่งครับ จอห์นบอยก็ได้เป็นครูไปสอนลูกศิษย์เกี่ยวกับเรื่องของการบินนะครับ เป็นนายทหารที่เป็นนักบินนั่นเอง ครั้งหนึ่ง มีลูกศิษย์มาถามจอห์นบอย เขากำลังเจอปัญหาบางอย่าง ลูกศิษย์ท่านนั้นปรึกษากับจอห์นบอยว่า คุณครูครับ ตอนนี้ผมกำลังเจอปัญหาอยู่ในชีวิต ผมกำลังเจอทางแยกที่ใหญ่มากเลย ทางแยกแต่ละทาง ถ้าผมเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ผมอาจจะต้องเสียสิ่งหนึ่งไป จอห์นบอยเมื่อฟังคร่าวๆครับ ผมจะเล่าว่าลูกศิษย์คนนี้ไปเจออะไรบ้าง ลูกศิษย์คนนี้ครับอยู่ในระบบราชการเป็นนายทหารของสหรัฐอเมริกา ลูกศิษย์ท่านนี้ต้องเลือกแล้วว่า จะเลือกตำแหน่ง หรือจะเลือกทำในสิ่งที่สำคัญ หากเขาเลือกตำแหน่งเขาอาจจำเป็นต้องทำในสิ่งที่เขาไม่ชอบ หากเขาเลือกทำสิ่งสำคัญ เขาอาจจะไม่ได้ตำแหน่ง แต่เขายังได้ทำสิ่งที่เป็นเกียรติยศของประเทศชาติอยู่ ลูกศิษย์เลือกไม่ถูกครับ แต่สิ่งที่จอห์นบอยแนะนำมาน่าสนใจมาก ตอนนั้นจอห์นบอยถามลูกศิษย์ว่า ระหว่างเป็นคนสำคัญกับทำสิ่งสำคัญ ท่านจะเลือกอะไร To be or to do, which way you will go? จอห์นบอยบอกลูกศิษย์แบบนี้ครับ เมื่อถึงจุดหนึ่งเธอจะเจอทางเลือกในชีวิต พวกเราทุกคนล้วนเจอทางเลือก แต่ ทางเลือกแรก เธออาจจะต้องอยากเป็นคนสำคัญ เธออยากจะได้อำนาจ เธออยากจะได้รับการยอมรับ หากเธอเลือกทางนี้จะมีอำนาจจะมีตำแหน่งมีชื่อเสียงรอเธออยู่ แต่ถ้าเธอเลือกทางนี้ เธออาจจำเป็นต้องทำในสิ่งที่ขัดกับค่านิยม หรือขัดกับคุณธรรมของตัวเอง แต่เธอก็จะยังได้ผลตอบแทนอยู่ กับทางเลือกที่2 เธอเลือกที่จะอยู่ในเส้นทางของคุณธรรม เธอจะเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้อง โดยไม่ปล่อยให้อิทธิพลมืดเข้ามาครอบงำ หากเธอเลือกทางนี้ เธอจะมีความสุขกับสิ่งที่ทำ แต่เธออาจจะไม่ได้รับผลตอบแทน อาจจะไม่ได้รับชื่อเสียงหรืออำนาจอะไรเลย แต่เธอแค่จะได้ทำในสิ่งที่เป็นเกียรติยศ เธอจะได้ทำในสิ่งที่เธอเคยกล่าวปฏิญาณไว้ในวันที่เข้ามาในกองทัพ เธอจะเลือกเส้นทางไหน To be or to do นี่คือเรื่องราวที่ลึกซึ้งมากครับจากหนังสือ Ego is the Enemy เมื่อถึงจุดหนึ่ง คุณผู้ฟังจะเจอทางแยกในชีวิต ซึ่งทางแยกนั้นเราไม่รู้เลยว่าแต่ละทางผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ระหว่างการเป็นคนสำคัญกับ การทำในสิ่งที่สำคัญ ในตำราสามก๊กครับเขาเคยได้สอนเอาไว้ว่า แท้จริงแล้ว ความดีกับ ความก้าวหน้าอาจจะไปด้วยกันไม่ได้ แต่ท่านต้องเลือก เพราะถ้าท่านไม่เลือก ท่านก็จะไม่ได้ไปไหนเลย นี่แหละครับคือความท้าทายในการมีชีวิต ฉะนั้นผมจะถามคำถามกับคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ท่านอยากเป็นคนสำคัญ หรือ อยากทำในสิ่งที่สำคัญ นี่คือบทเรียนข้อที่ 2 ครับ ต่อไปจะเป็นบทเรียนข้อที่ 3 Become a student จงเป็นนักเรียนอยู่เสมอ วิธีการที่จะ ผ่อนอีโก้ของเราลงได้มากที่สุดคือการเป็นนักเรียนรู้ครับ เมื่อใดก็ตามที่เราเลือกที่จะเรียนรู้มันหมายความว่าเรากำลังถ่อมตัวกับความไม่รู้ของตัวเอง ในขณะนี้คุณผู้ฟังกำลังเรียนรู้อยู่ครับ ท่านกำลัง เอาชนะอีโก้ของตัวเองอยู่ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก เมื่อใดก็ตามเมื่อเราสำเร็จแล้วเราหยุดเรียนรู้เท่านั้นแหละ เราจะกลายเป็นคนที่ล้าหลัง เราจะถูกทิ้งไว้ข้างหลังทันที เมื่อวันหนึ่งคนบางคนประสบความสำเร็จ เขาก็เลือกที่จะพอใจอยู่กับความสำเร็จนั้น โดยที่ไม่ได้พัฒนาหรือทำให้ตัวเองก้าวหน้าขึ้นเลย อีกไม่นานเขาก็จะไม่ต่างจากดาบซามูไรที่ครั้งหนึ่ง ถูกเคาะมาอย่างดี มีลับคมสามารถพิชิตข้าศึกได้ แต่เมื่อไม่ได้ถูกใช้งานนานๆ ดาบนั้นก็เริ่มบิ่น สนิมก็เริ่มกัดกิน นี่ก็ไม่ต่างจากความคิดของมนุษย์เลย ฉะนั้นครับคุณไรอันฮอลิเดย์เขาบอกเอาไว้ว่า เจ้าอีโก้ มันไม่มีทางที่จะทำให้หายไปเลยจากมนุษย์ไม่มีทาง อีโก้จะเป็นเปรียบเสมือนฝุ่นที่คอยมาเกาะตัวเราอยู่เสมอ เราก็จำเป็นจะต้องคอยปัดอยู่ตลอดเวลา เมื่อใดก็ตามที่เราลืมปัดแล้วปล่อยให้เวลาผ่านล่วงเลยไป ฝุ่นก็จะเริ่มมาเกาะตัวเรามากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ นี่คือความสำคัญของการเป็น student ครับ ฉะนั้นครับ เมื่อทุกๆ ครั้งเวลาเรากำลังเรียนรู้ เรากำลังปัดฝุ่นผงแห่งอีโก้ออกไปจากชีวิต ก็ว่าได้ครับ นี่คือกฎ ข้อที่ 3 กฎข้อที่ 4 Don't be passionate อย่าลุ่มหลงกับการกระทำและความฝัน มากจนเกินไปครับ อย่ามุทะลุมากเกินไปนั่นเอง เรามีความฝันทุกคนครับ เราอาจจะได้ยินคำว่า passion go with the flow with passion สิ่งนี้อันตรายมาก คุณไรอันฮอลิเดย์เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วการลุ่มหลงกับ passion มากจนเกินไป มันอาจจะไม่ดี แล้วเจ้าตัวการนั้นก็คืออีโก้นี่เอง หลายครั้งที่เรามี passion และคิดว่าสิ่งที่เราทำต่อจากนี้มันจะต้องดี มันจะต้องเลิศเลอ สมมตินะครับ ผมมีธุรกิจ ผมเชื่อว่าผมรักธุรกิจนี้ ผมทำธุรกิจนี้ด้วยใจรักจริง ๆ แต่ผมไม่เคยสนใจเลยว่าผู้คนจะต้องการเจ้าธุรกิจของผมหรือเปล่า ผมก็เลยลุ่มหลงไปกับ passion ของตัวเอง ผมขยันผมเริ่มสร้างธุรกิจขึ้นมา แต่เผอิญครับ ไม่มีลูกค้า ผมจะประสบความสำเร็จได้อย่างไรจริงไหมครับ ถ้ามันเป็นแบบนั้น เจ้าสิ่งนี้แหละครับ คือสิ่งที่ถูกขับเคลื่อนด้วยอีโก้ หากเราจะทำอะไรก็ตาม แล้วเราเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง โดยไม่ได้สนใจคุณค่าหรือผลประโยชน์แก่ผู้อื่นเลย เราจะลุ่มหลงกับ passion ของตัวเองเพียงผู้เดียว มุมมองในชีวิตของเราจะคับแคบ และมันจะกลายเป็นหายนะที่ตามมาในท้ายที่สุด ถามว่าต้นเหตุคืออะไร Ego นั่นเองครับ ฉะนั้นเมื่อท่านมีความฝัน เมื่อท่านมี passion กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องลุ่มหลง วางแผน คิดให้รอบคอบ ความสำเร็จของเราเป็นสิ่งที่ท้าทายอยู่ในตัวครับ ฉะนั้นผมจะนำบทเรียนจากตำราพิชัยสงครามให้กับทุกท่าน การทำศึกในชีวิตก็ไม่ต่างจากการทำศึกสงครามอันยิ่งใหญ่ แม่ทัพจะไปรบโดยไม่คิดหน้าคิดหลังไม่ได้ หากแม่ทัพมุทะลุมากเกินไป เขาจะถูกจับ หรือหากแม่ทัพไม่คิดหน้าคิดหลังให้ดี เขาก็จะพาขุนศึกและราษฎรไปเจอกับหายนะ แม่ทัพจะต้องมีแผนการ อย่าได้มุทะลุจนเกินไป นี่คือกฎข้อที่ 4 Don't be passionate อย่าลุ่มหลงครับ ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่ 5 The Canvas Strategy กลยุทธ์ผืนผ้าใบ ข้อนี้ผมมีโอกาสได้อ่านแล้วก็รู้สึกว่าหลายครั้งเมื่อเราปล่อยให้ผู้อื่นได้เฉิดฉาย ตัวเราต่างหากที่มีความเด่นขึ้นมาในตัวเอง ตรงนี้ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ คุณไรอันฮอลิเดย์เขาบอกเอาไว้ว่า จงเปิดทางให้ผู้อื่นได้สร้างสรรค์ สาดสี จงลืมเกียรติยศและไปช่วยเหลือผู้อื่นซะ นี่คือกลยุทธ์ผืนผ้าใบครับ ผมจะเปรียบเทียบให้ง่าย ๆ สมมติคุณผู้ฟังเป็นผืนผ้าใบ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยมาสาดสี มาคิดความคิดสร้างสรรค์แล้วก็วาดลวดลายลงบนผืนผ้าใบนั้นซะ เราจะเป็นผู้ชี้ทางให้คนอื่น ก็ว่าได้ครับ เมื่อเราเป็นผืนผ้าใบ เราจะทำให้ผู้อื่นเห็นความคิดสร้างสรรค์ในตัวเอง ได้ดึงศักยภาพในตัวเองออกมา มันสามารถเอาไปเชื่อมโยงกับความเป็นผู้นำได้ครับ หากผู้นำมีอยู่ 5 ระดับจากตำราของคุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์ ผู้นำระดับที่สูงที่สุด คือผู้นำที่สามารถสร้างผู้นำและดึงศักยภาพของคนรอบตัวออกมา นั่นแหละครับคือผู้นำระดับที่สูงที่สุด มันจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริง หากท่านอยากจะเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมที่สุดในชีวิต ท่านจะต้องทำให้คนรอบข้าง รู้สึกดีกับตัวเอง และรู้ถึงศักยภาพของตัวเอง ท่านจะต้องสร้างคนขึ้นมา นั่นแหละครับคือจุดสูงสุดของการมีชีวิตอย่างผู้ชนะ นี่คือกลยุทธ์ผืนผ้าใบ ฉะนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยครับ เกียรติยศสูงสุดในชีวิตคือการสร้างคนนั่นเอง Forget your false honor and praise other ต่อไปจะเป็นบทเรียนข้อที่ 6 The danger of early pride อันตรายจากความทะนงตัวก่อนเวลาอันสมควร สาเหตุที่ทำให้ความสำเร็จน่ากลัว เพราะสิ่งนี้ครับ เวลาเราประสบความสำเร็จ เราจะคิดว่าวิธีการและความรู้ที่เรามีสามารถทำให้เราประสบความสำเร็จต่อได้ สิ่งที่มันจะตามมาก็คือความทะนงตัวนั่นเอง ความทะนงตัวกับความถ่อมตัวแตกต่างเป็นขั้วตรงข้ามกัน ความทะนงตัวคือการที่บอกว่าเราเก่งแล้วเราเหนือกว่าผู้อื่น แต่ความถ่อมตัวคือการที่ยอมรับว่าเราอาจจะยังไม่ได้เก่งที่สุด เราเคารพในความเก่งของตัวเอง แต่ก็ยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่เราจะต้องไปเรียนรู้กับคนที่เก่งกว่า นี่คือความถ่อมตัว คุณผู้ฟังจะเริ่มเห็นความแตกต่างแล้วครับ แต่หลายครั้งความสำเร็จทำให้คนทะนงตัวมากจนเกินไป แล้วพอเกิดความทะนงตัวขึ้น คนคนนั้นก็จะเริ่มไม่ฟังใคร ความสัมพันธ์ที่เขาเคยสนิทด้วย เขาจะเริ่มสงสัยแล้วว่า เอ๊ะ คนนี้เวลามาแนะนำหรือมาติเตียนเรา เขาไม่ได้หวังดีกับเรานี่ นี่คือความทะนงตัวครับ ซึ่งอันตรายมาก ฉะนั้นหากให้ผมสรุปข้อนี้สั้นๆ เมื่อท่านประสบความสำเร็จ อย่าทะนงตัว แต่จงถ่อมตัว เพราะเมื่อท่านถ่อมตัว ผู้คนจะเริ่มเชื่อถือท่าน จะเริ่มเห็นคุณธรรมในตัวท่าน ความถ่อมตัวเท่านั้นที่จะเป็นอาวุธที่จะเอามาต่อกรกับความทะนงตัวครับ ผมจะอ่านโค้ดนี้ให้คุณผู้ฟังนะครับ A proud is always looking down on things and people. As long as you are looking down, you won't see above. เมื่อใดก็ตามที่ท่านภูมิใจกับความทะนงตัวมากเกินไป ท่านจะเริ่มดูถูกคนที่อยู่ต่ำกว่าท่าน และเมื่อท่านดูแต่คนที่อยู่ต่ำกว่าท่าน ท่านก็จะไม่มีทางเห็นสิ่งที่อยู่เหนือกว่าท่านเลย นี่คือความเป็นจริงของความทะนงตัวครับ ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่ 7สำหรับบทเรียนนี้ครับ For everything that comes next, ego is the enemy. สำหรับเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ อีโก้คือศัตรูที่ทัดเทียมที่สุดสำหรับ มนุษย์ครับ นี่เป็นบทเรียนที่ผมเอามาให้คุณผู้ฟังครับ หลังจากนี้ท่านเจอความสำเร็จหรือไม่ก็เจอความล้มเหลวแน่ๆ แต่ความล้มเหลวผมเชื่อว่าทุกท่านพร้อมที่จะรับมืออยู่แล้ว แต่ความสำเร็จบางทีเราอาจจะยังไม่ได้เรียนรู้ด้วยซ้ำและแน่นอนครับ โรงเรียนไม่สามารถสอนเราได้เลย เราจะต้องเจอกับประสบการณ์จริง ๆ รวมถึงคลิปนี้ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ทำให้คุณผู้ฟังได้ค้นพบความจริงในธรรมชาติของมนุษย์ หลังจากนี้ครับ ระวังสิ่งนี้ให้ดี อย่าให้มันเป็นศัตรู หากมันอยู่ในตัวเรา มันย่อมมีเหตุผลบางอย่างที่ถูกสร้างขึ้นมา แต่ถ้าเราไม่เท่าทัน มันจะกลายเป็นคนที่มาบงการชีวิตเราแทน นี่แหละครับคือวัตถุประสงค์ที่เราได้มานั่งเรียนรู้ด้วยกัน แต่ส่วนหนึ่งที่ผมเจอก็คือ เจ้าอีโก้มาจากความคิดของเรา ความคิดอยู่ในตัวเรา ความคิดสามารถเป็นนายหรือเป็นทาสของเราก็ได้ ฉะนั้นแล้วเมื่ออีโก้อยู่ในความคิด อีโก้อาจจะไม่ใช่ศัตรูของเรา อาจจะเป็นเราต่างหาก ที่เป็นศัตรูในตัวเองครับ นี่เป็นบทเรียนของตัวคุณคือศัตรูนั่นเองเป็นที่มาที่ไปของชื่อหนังสือเล่มนี้ เป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่มีความลึกซึ้งครับ ผมอาจจะบอกได้ว่า อ่านรอบเดียวอาจจะไม่พอครับ เพราะเรายังอาจไม่สามารถเข้าใจอย่างลึกซึ้งกับเจ้าอีโก้ได้ และท้ายที่สุดนี้ครับ หากคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้จากตำรา Ego is the Enemy ครบถ้วนทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษ คุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับ เพราะการเรียนรู้จะทำให้คนเป็นอิสระ พวกเราครับเชื่อมั่นในอิทธิพลของความรู้และศักยภาพการเรียนรู้ของมนุษย์ สิ่งนี้จะเป็นความจริงเสมอ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ชั่วอายุคน และในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับ ทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับ สวัสดีครับ